มา,มาครับมาครับมาครับมามามา,มาลุ้นกันครับลุ้นกัน <มา S 1> เดือนที่สองนะครับของปีนั้นก็คือ1นกุมภาพันธ์นะครับแล้ว,ลวเราเหมือนพึ่งตอนได้สูนสุดนะครับผมแต่ก็ตีความไปด,ดังนี้นะครับส6 4หกสี่เก้าศ0นแล้วก็ นี่เลขเทวดามาบอกนะครับมีแปดสามนะครับกดแปดสามแล้วก็มีเลขเลขทูบด้วยมีเลขทูบพระแม่ลักษมีแล้วก็เลขธนาบัตรด้วยนะครับในนี้นะครับเลขธนาบัตรคือหกสี่เก้าและเลขทูบก็คือแปดสี่ห้านะครับเอาละถาวายขนมน้องไปจา้ายอยแล้วนะครับ เอาละเดี the the hint, so ๋ยวเรามาลุ้นก really ันนะมาเรามาลุ้นกันนะครับให้ครั้งนี้หนึ่งกุมภาพันธ์ทุกคนเฮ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 นะครับลุ้นกันครับอออกมาที่หน่หลักที่สอลัที่สามที่สี่ทอมาครับมาครับลุ้นกันครับลุ้นรางวัลเลขท้ายสองตัวกันนะครับนะครับขอให้ออกตามนี้นะครับหมุดพีตปองได้ศูนย์ศูนย์นะครับดีความได้สี่หกสี่เก้าศูนย์หกศูนย์เก้าสี่ศูนย์แล้วก็ห้าแปดนะครับแล้วก็เลขเทวดามาบอกนะครับแปดสามนะครับแปดสามแปดสามแปดนะมันมีของสุดท้ายด้วยไหมเฉยเหรออยู่ไหนของสุดท้ายลุ ก็เเลเดียวกันนั่นแหละครับใช่ใชลุ้นครับลุ้นลุ้น<ห>ลุนออกมาเป็นเล,เลขธรรมดาบอกเลขพ่อแม่ลักสมีก็ได้เลขพ่อแม่ลักสมิก็ได้นะหรือเลขหนูก็ได้ออกมากีดบนกีดล่างเลยนะเพชรกาไม่ถูกไม่ได้นะฉลองปีใหม่จีนตุนจีนนะท้ายสองตัวกีดคามไม่กีดไม่ได้นะกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันหแม่ธธธธสิช่ยลุกด้วยเลขเทวดาช่วยลุกด้วยห้าหนึ่งห้าหนึ่งนะครับห้าหนึ่งออกแล้วหาหนึ่งออกแล้วนะ อ,ออกมแล้วาวัเที่มาครับมาครับมาสักคู่นี้นะครับรางวัลไ้สองันออกไปแล้วห้าหนึ่งนะออกไาแออกเหมือนงวที่สองลกราเลยนะครับที่ออกไปเมื่อไม่กีงวดนี้นะครับเอาละเดี๋ยวเรารูบรางวัลที่หกันนะอยากถูกวัลที่หน่ยากถูกาวัลที่หนึ่งนะครับขอให้เลขมาในนี้นะขอให้เลขมาในนี้นะนะออกมาเลย ตรงๆแล้วแล้ิงฟองหนุก็ได้ศูนย์ศูนย์ออกไปไเลยสี่หกสี่เก้าศูนย์นเ้าศูนต้นนะต้องให้คนกรีดะให้คนเปิลามาบอกแปดสนะใช่ต้องแต่สามแด้วยสูนหนาคแม่ลูกีด้วยรอรบแล้วนะคะต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดสายกลับทีกแสงที่ไปจุกเ่็นหม่ล่าไว้ให้เปิดมาเป็นสครต์งีาเลยนะผู้เข้าชมกานออกกําวันได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะขณะนี้ พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะไปกิดนะเพกกาทาไห้เัาสนิทงดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราช2568เลขที่ออกไปกินนะห้าห้าแปดายุกนห้าแปดห้ดไหม้าแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ศนยาแดดไหมศย์ศไหโอ้ยศูนย์นย่ะสไปแล้วลยะยะห้า้ยหโอ้ยก็บอกแล้วศูนย์ แกอด้วยว่ามันะออกตามนี้จริงๆหรือเปล่ามันก็ออกจริงเด็กกากเก้าเ้าอ้าเก้าโดนมีใ แต่ว่าลตกรี่นะเอาามตรงๆเลยแปดแปดอนโซนปีทรัที 000. ่หนึ่งปนวันนี้โ0นนะคะแปดนวาสุดท้ายเบออกงสุดท้ายเบลออกเป็นอย่างนี้ทำไมนะก็ไม่คิดว่ามันจะออกไงมันไม่คิดว่าจะออกในโซนโซนตรงๆเ้ยโซนพี่เดมุนด้วยพี่เดมุนด้วยวันรุดวันรุดปีเสียงปะปเสียงทีก้่าโอ้ยโอ้ยโซนโ อ๋อเทวดาบอกไม่รู้เทวดาเป็นผีรอกผีรอกฉันบอกผีรอกเทวดาผีลอกคือตอนที่หมุนน่ะเอ่ออันนี้เราไม่ได้อวยตัวเองเนาะตายครั้งแรกเนี่ยเราหมุนน่ะรู้สึกว่าเหมือนมีพลังบางอย่างส่วนครั้งที่สองเนี่ยจิตใจเราปล่อยชิวเคือเราไม่คิดอะไรเราไม่คิดอะไรเลยจะเป็นลมใจเราปล่อยชิวปล่อยชิวไปเลยก็เหมือนอย่างีว่าสูนสูนวันที่เห็นเนาะ ป็นไงแล้วเราธรรมดาคนนั้นอะไรมาบอกเขาเป็นผีที่มีบุญเยอะเขาเป็นปัญญาที่มีบุญเยอะเขาคงคิดว่าออกตามเลขเนี้ยจะมาบุญทำไมอีกใช่ไหมเขาคงคิดว่านั่นแหละนะอาจจะว่าต่อไปหรือเปล่าไว้อ่านะแล้วก็ให้เกียรติเทวดาตนนั้นนะเลยยังไม่ต้องบอกว่าเป็นใครอ่าแล้วก็ให้เกียรติเทวดาตนนั้นนะครับก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์ตัวลงเล็กเล็กทูปศูนย์ศูนย์ลักษณะแบบเล็กกระบาดพม่าลักษณะก็ไม่เข้าน้องวัดนี้น้อศูนย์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 ไม่เยอะเลยนะเนี่ยพระแม่ลักษณะยังไม่ได้ให้โโชชชคคคคนให้ก็ือเพรตา ามีมีเพราะว่ามันไม่ต้องกลับไงนึกออกไหมแต่คนต่างด้าวที่ไม่ต้องกลับเลยพอพันโนออกทำไมในโค้งสุดท้ายน่าจะมาทำวิเคราะห์คิดนู่นคิดนี่ไปดูว่าที่ไม่เป็นไรต้องยอมรับว่าที G40 ไม่เป็นไรทำไมยอมรับคำว่าไปเนาะแต่ว่านี้เราเนี่ยไหนโค้งสุดท้ายนจะไม่มีซุนซุนแต่ว่าโค้งแรกนี่พี่แดหมุนเลยลูกปิงปองตองตองเลยนี่เราเป๊ะไหมเป๊ะนะอ่ะก็ยินดีทุกคนที่ฟ้าโชคได้ด้วยด้วยนะครับสำหรับใครที่ฟ้าโชคได้อยากจะร่วมค่าขนมค่ามาลัยขึ้นมาเลยค่ะค่าขนมค่ามาลัยเพราะว่าก่อนที่เราจะ ลุ้นหวยกันเนี่ยนะครับเราก็ไหว้ทั้งเทวไลเลยก็ค่ากรรมยานค่าดอกไม้ค่าทำความสะอาดเทวไลค่าขนมน้องเพชรกล้านะครับเ<ช>ท<ช>วไลเพชรกล้าในเชียงลโชคก็ธรรมธิยาร่วมบุญได้ที่เลขที่บัญชีนี้นะครับธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชีเพชรกล้าในเชียงลำชกเลขที่ศูนย์หกห้าสามสามแปดหนึ่งสองศูนย์สี่ศูนย์หกห้าสามสามแปดหนึ่งสองศูนย์สี่เฮ้ยแต่พี่เดเลขเลขธนาัตรก็เข้านะมันเป็นเลขแขงเลขธนาัตรพ่อแม่อะเนี่ยหกสี่เก้าอะหกมันตัดห่างออกเป็นศูนย์ไงแล้วก็สี่เป็นศูนย์ไง ครับแล้วก็พ่อแม่ก็ให้ดอกก็ต้องยังไงก็ต้องหยิบแบงพ่อแม่แต่เลขทูพ่อแม่ก็เข้าแต่ว่ามันเป็นเข้าสามตัวสามตัวท้ายแปดสี่สองใช่ไหมแปดแปดสี่สองแปดแปดสี่ห้าแล้วก็มันออกเลยนะแปดสองสี่ใช่ไหมคะเนี่ยห้าเป็นสองคือมันต้องแผงเพราะว่าพ่อแม่สองสี่ยังให้อยู่แล้วก็เลายสามตัวไปใช่เป็นเลขท้ายสามตัวแต่มันต้องเป็นเลขแผงห้าอ๋อเป็นเลขหน้านช่เลขหน้าเลขท้ายไม่ใช่หรอแปดสองสี่แปดสี่สองเลขท้ายสามตัวแล้วก็แต่ว่าหกสี่หกเก้าไม่ออกแต่มันจอกเป็นเลขแผงเลขแผง หหรือ9้าเนี่ยตัดหางออกเป็นสูงได้ก็ยังไงบิงปองเพก้าชัดเจนกว่าชัดเจนนะครับแตะเล่นเทวดานี่ไม่ต้องไปขอเทวดาองค์นี้แล้วเนาะไม่ต้องขอแล้วสงบสงบให้ท่านสบายสบายเสพสุนะไม่ต้องทุกแบบพวกเราพวกเราต้องต้องหาค่านุนค่านี่ค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็สิ่งที่สําคัญนะครับนี่ที่ผมมี ค้องไว้ตลอดเลยนะครับนี่ก็คือจี้พระแม่ลักษมีนะครับขนาดเท่าเหรียญห้านะครับอันนี้ชบาบูชา490บาทนะครับชบาบูชา490บาทนะครับอ่าก็ทักเข้ามาในเพจเพชรก้าได้นะครับแล้วก็ที่เ้าวฝันไส้นะครับก็อันนี้ราคาแพงสุดอยากรู้เท่าไหร่ก็ถามมาเลยอันนี้โชว์โชว์สามสามสามกริย์นะครับสามกริย์อ่าเป็นแบบ เห็นไหมคะทีเนี่ยแบบเกลียดดีเลยนะฮะในส่ยติดตัวภาวนาขอพระแม่ลักษมีเข้าแต่ยังไงอ่ะเรียกพระแม่ลักษมีไม่ได้เข้าตรงๆแต่เท้าฝันกัางเชื่ออยู่ว่าท่านให้เพราะเมื่อกี้ก่อนที่เจ้าหวยออกตอนหมายเลขสามเท้าฝันกลางล้วตีรอบที่วไรเลยขอพรพระแม่ขอให้วันนี้คนไทยมีโชคมีลาภนะคะยังไงก็ยังมั่นใจเลขธนบัตรกับเลขทุบพระแม่อยู่เพราะว่าเลขทุบนั้นออกแต่สองสี่แต่สามตัวแล้วก็สี่หกสี่เก้าสี่หกสี่เก้ายังตีความเป็นศูนย์ศูนย์ได้ตามเลขแผงนะพอตอนหมุนบิ่งปองออกมาเป็นศูนย์ศู นะคะยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะแล้วก็ร่วมมือกับเทวไลได้นะหรือไปขุดหนุนจี้นะทำบุญกับเทวไลได้นะจี้เขาไม่รักสนิทเยอะแยะเลยได้ครับไปหนุนได้พี่เอควรนนั้นต้งหมุนอีกก็คนละหน้าที่กันไปเพราะว่าย่างเดือยออริจินอลคือคนนี้หมุนคนแรกเขาพันก็เขาพันรักสนิทแล้วนอนมีคอรกันอย่างนี้แน่นเนาะใช่นะครับแล้วไอ้คนมีคอเนี่ยก็ไปตัดเล็ก น้องออกอีกอ้อยตายฉันขอด่าแทนพวกเพจได้ไหมเอาวน้องพเพจน้องเขียนหัวนี่เขาด่าไม่อยากคิดว่าหัวเออไม่ดีเอาเขขเข็งเสกได้ว่าอ่าทำไมแค่ตีทอฝันเลยก็จะด่าแทนพวกเพจว่าอย่าสารเณเยอะสารเณรนี้นะครับแล้วเราลุ้นกันเพื่อความสนุกสนานนะครับเพื่อความสนุกสนานส่วนเรื่องโชคลาภเป็นเรื่องของดวงนะครับอย่างไรก็ดีนะวันนี้สิบหกกุมภาให้ทุกคนดวงดีแบบนี้อีกนะครับอ่าวันนี้ไม่กล้าทำได้เห็นไหม โจทย์ยกน้องพิก้าน้องาเลยเฮ้ยเยเ่จุดพู้ฉลองดีน้องพจ่ากินกินของอร่อยกินของอร่อยอ่าทำไมบุนยังไงล่ะรเฮ้ยเฮเวเลยพจ้าเก่งมากเลยต้องวัดได้พี่ต้ต่อนะคะพดี๋ยเราไปโชว์หนต่อโชคดีนะคะช์โชคดีนะคะ นะครับสำหรับารางวัลเลขหน้า3ตัวได้แก่ตรงตงเลยค่ะ0ูวัดเนี้ยสตัวแตกนะไม่ได้สตัวแตกไม่เป็นไรสีตรงต,งตงเลยค่ะ 8, 2, 4, วัดเลข<ๆ>ท้าย3ตัวออกสองั้่หงได้แก่แปดสองเลแปดีและเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ได้แก่หกแ เด็กูพ่อแม่ไปอยู่3ตัวน่าจะมันต้องแถงนะแปดสี่ห้าแปดสองสี่เนี่ยนะมันก็ไม่เข้าตรงเท่าไหร่นะคะมันไม่เข้าตรงเท่าไหร่นะแต่ให้รู้ว่าพ่อแม่และผียังอยู่ทอฝันนะย์เด็กทูพ่อแม่แปดสี่ห้าแปดสี่สองนะคะเข้าสามตัวท้ายนะคะนะครับนหน้าจอสำหรับใครนะคะที่คว้าโชคจากน้องเพชรกล้าได้ศูนย์ศูนย์นะคะเราอยากร่วมจะทําบุญกับเทวไลน้องเพชรกล้าเป็นค่าขนมค่าดอกไม้ค่าของไหว้ในเทวไลก็ทําบุญที่บัญชีนี้ได้เลยนะคะ 0653381204ธานาคารกสิกรไทยนะคะสาขาฟิวเจอร์ปาร์คลังสิทธิเลขที่บัญชี0653381204ชื่อบัญชีบจ,อกอจกเพชรกาญจชานมโชคบัญชีนี้เท่านั้นนะคะขออันุโมทนาบุญกับทุกบนแล้วใครที่ร่วมมาขอให้ปังปังทุกงวดเฮงๆทุกงวดเลยนะคะ